สวัสดีทุกๆท่านเลยนะคะ เรามาสนุกกันต่อเลยค่ะ หญิงสาวหน้าขรึมเคร่ง น้ำเสียงเย็นชาที่เมืองเฟยข้าบอกแล้วว่า เรื่องที่เจ้าพูดกับข้าในคืนนั้น ต้องไม่มีการโกหก หลอกลวงหรือปิดบัง แต่เจ้าก็ยังหลอกข้าได้ วันนี้เจ้าคิดว่าข้ายังจะเชื่อคำพูดของเจ้าอยู่อีกหรือ เขาเสียใจอย่างถึงที่สุดไปแล้ว ยังจะหวังอะไรได้อีกเล่า หรือคิดว่านางจะตอบรับความในใจของเขาหรือ ไม่มีทาง ใครจะเชื่อคนที่เคยหลอกตัวเองได้อีก จวงจูเยี่ยนก้มหน้าลง ถอยหลังไปก้าวหนึ่ง ข้ารู้ไม่ว่าข้าจะกล่าวอะไรเจ้าก็คงไม่เชื่ออีกแล้ว เจ้าอยากจะระบายความโกรธอย่างไรก็ได้ ข้ายินดีรับไว้ พอเจ้าหายโมโหแล้วข้าก็จะไป เขายังมีหน้าที่ที่สี่ยี่ อย่างไรก็ต้องกลับไป สกุลฉู่และเหล่าขุนนางอาวุโสที่เลือกยืนข้างเขา เขาไม่อาจละทิ้งหรือไม่เหลียวแล ต่อให้อันตรายเพียงใดเขาก็ต้องกลับไป ถึงอย่างไรก็เคยคิดไว้แต่แรกแล้ว มิใช่หรือว่าจะไม่แก้ตัวใดๆทั้งนั้น เพราะหากเขาตายจะได้ไม่ต้องมีใครเสียใจ ไม่ต้องติดค้างกัน แต่หากเขาไม่พูดก็เกรงว่าต่อไปเหยียนหนิงจะกลายเป็นคนที่ไม่กล้าเชื่อใจใครอีก ไม่ใช่ จริงๆแล้วเป็นเขานี่แหละที่เห็นแก่ตัว กลัวไม่มีโอกาสได้สารภาพความในใจ เผลอฝันไปว่านางอาจจะตอบรับความรู้สึก น่าเสียดาย เพราะอย่างไรความเพ้อฝันก็คือความเพ้อฝัน หวังว่าเขาจะจัดการปัญหาที่ซีวีได้สำเร็จและมีชีวิตรอด ถึงตอนนั้นเขาจะกลับมาหานาง เขากังวลที่สุดคือผู้ที่อยู่เบื้องหลังเว่ยลี่ คนผู้นั้นพาเหยียนหนิงมาถึงเมืองเพย ย่อมต้องมีแผนร้ายแน่ ยังดีที่บัดนี้หญิงสาวมาถึงเขตค่ายทหารแล้ว เขาก็เบาใจขึ้นมาก ถ้าเขากลับมาได้จะต้องสืบหาคนผู้นั้นให้เจอ และจะคอยคุ้มครองนางเงียบๆ ไม่ให้นางรู้ตัว ข้าบอกแล้วหรือว่าเจ้าไปได้ เหยียนหนิงใจว้าวุ่นนัก ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าตนคิดอะไรอยู่ เขาหลอกลวงนาง ใช้เล่ห์กลกับนาง แล้วยังจ้องนางตาเป็นมัน นางควรจะสั่งสอนเขาให้เข็ดหลาบ แล้วให้เขาไสหัวไปให้ไกล อย่าได้ปรากฏตัวต่อหน้าตนอีก แต่เมื่อได้ยินเขาบอกว่าจะไป จะหายไปจากสายตา เหยียนหนิงกลับยิ่งโกรธ รู้สึกว่าตนเองโมโหจนตัวใกล้ระเบิด เขานึกจะมาก็มา นึกจะไปก็ไปหรือ มาปั่นหัวนางเล่น ทำตัวหน้าหนาหน้าทน พูดจาไร้ยางอายแล้วก็จะจากไป เหตุใดถึงมีคนหน้าโมโหเช่นนี้อยู่ใต้ฟ้าได้ จวงจูเยี่ยนเจ้าข่มเหงกันเกินไปแล้ว เจ้าคนสมควรตาย ขณะที่เหยียนหนิงกำลังถูกเพลิงโทสะเผาไหม้สติ ก็ได้ยินเสียงฝีเท้าม้าจำนวนมาก ควบดังเข้ามาใกล้ ผู้มาใหม่เป็นกลุ่มทหารม้า เมื่อมาถึงก็จัดขบวนคล้ายนกสยายปีก ล้อมคนชุดดำไว้ตรงกลางทันที นายกองผู้เป็นหัวหน้ามองกลุ่มคนตรงหน้าที่เข้ามาอยู่ในเขตค่ายทหาร ด้วยความแปลกใจ ประหลาดใจนัก ถูกล้อมไว้แต่กลับไม่มีท่าทีต่อต้าน น้ำเสียงดุดันถามเสียงกังวาน พวกเจ้าเป็นใคร เหตุใดจึงบุกเข้าเขตค่ายทหารยามวิกาลเช่นนี้ จุดประสงค์ที่พวกฉู่สือมาในครั้งนี้ ก็คือส่งองค์หญิงสู่ค่ายทหาร พวกเขาย่อมไม่ต่อต้าน แต่ก็ไม่รู้จะตอบอย่างไรดี จะบอกว่าพวกเราเป็นชาวซีวี่ที่มานี่ไม่มีเจตนาร้ายนะ แค่แวะมาส่งองค์หญิงของเจ้าเท่านั้น ตอบเช่นนี้ดีหรือไม่ ฉู่ซือไม่รู้จะตอบอย่างไรดี จึงหันมองเข้าไปในป่า ที่ทั้งสองคนหายไป หวังว่าทั้งคู่จะได้ยินสถานการณ์ตรงนี้ แล้วรีบออกมาแก้ไขปัญหา ทั้งคู่ได้ยินเสียงฝีเท้าม้า และเพราะมีทหารม้ามาขัดจังหวะ จึงทำให้เหยียนหนิงใจเย็นลงได้ เจ้าตัวร้ายนี่ทำเรื่องเลวร้ายมากมายขนาดนี้ นางไม่มีทางปล่อยไปง่ายๆแน่ เหยียนหนิงขึ้นมา แล้วควบออกจากป่าไปโดยไม่เหลือบมอง จวงจูเยี่ยนแม้แต่หางตา จวงจูเยี่ยนยืนนิ่งอยู่ที่เดิม เขารู้สึกได้ถึงความโกรธของเหยียนหนิงที่เพิ่มขึ้น แต่ใบหน้านั้นไม่มีความกดดันและน้อยใจอีก ความเปลี่ยนแปลงนี้เป็นเพราะการเผยความในใจของเขาใช่หรือไม่ ชายหนุ่ม เดี๋ยวดีใจ เดี๋ยวหวั่นวิตก เดี๋ยวก็สับสน หัวใจเต้นกระหน่ำรัวยิ่งกว่าครั้งใดในชีวิต อยากจะตะโกนขอคำตอบจากหญิงสาวแต่ก็ไม่กล้า จึงรีบขึ้นหลังม้าแล้วควบตามออกไป ในใจเฝ้ากลด่าตัวเองที่ช่างขี้ขลาดนัก เหยียนหนิงคิดไว้แล้วว่า ตนเองจะเข้าค่ายทหารด้วยฐานะองค์หญิงแห่งฉงเย่ ย่อมไม่อาจปกปิดไฟสีแดงชาติที่กลางหว่างคิ้วไว้ได้อีก เพราะไฟเนี้ยเป็นดั่งตราประทับแสดงฐานะแท้จริง หญิงสาวใช้มือถูแรงๆเพื่อเอาเครื่องแปลงโฉมที่ติดอยู่ออก แต่เพราะไม่ได้ใช้น้ำยาช่วยล้าง ร่วมกับอารมณ์กุ่นโกรธเปี่ยมโทสะ เหยียนหนิงจึงออกแรงถูเสียจนหน้าผากแดงเป็นแถบ ยิ่งถูก็ยิ่งแดงขึ้นเรื่อยๆ ดวงตาฉายแววเกรี้ยวกราดดังมีเปลวไฟสุมอยู่ด้านใน จวงจูเยี่ยนมองแล้วก็เป็นห่วงนักอยากจะยื่นมือเข้าช่วยทว่าแค่สายตาคมกริบตวัดมองมาชายหนุ่มก็ทำได้เพียงนั่งตัวแข็งค้างอยู่บนหลังม้าก้มหน้ายิ้มเขินสำนึกได้ว่าตนมีความผิดติดตัวอยู่ทางที่ดีก็ควรอยู่แบบเหนียมเหนียมจะดีกว่าทหารม้ากลุ่มนี้มีเพียงยี่สิบนายเดิมทีพวกเขามาตรวจดูพอได้ยินเสียงฝีเท้าที่ควบดังมาจากแนวป่า มาถึงก็พบกับกลุ่มชายชุดดำหน้าตาเย็นชารูปร่างกำยำรอบกายมีไอสังหารกดดัน แม้จะเป็นฝ่ายโอบล้อมเอาไว้แต่กลับรู้สึกตึงเครียดจึงจับตามองกลุ่มคนชุดดำด้วยความหวาดระแวงไม่คลาดสายตา พลันหัวหน้าทหารก็มองเห็นการเคลื่อนไหวที่แนวป่าจึงตะโกนถามใครอยู่ตรงนั้นออกมาเดี๋ยวนี้นายกล้องกระชับดาบในมือแน่นแล้วหันส่งสายตาไปให้ทหารนายหนึ่งที่อยู่ด้านหลังทหารผู้นั้นบังคับม้าถอยออกจากแนวล้อมแล้วจับตามองสถานการณ์อย่างเตรียมพร้อมราวกับหากมีลมพัดยอดหญ้าไหวแม้เพียงเล็กน้อยเขาจะควบม้ากลับไปแจ้งข่าวที่ค่ายทันที เหล่าทหารเพ่งมองการเคลื่อนไหวที่แนวป่าด้านข้างตาไม่กระพริบ หนึ่งชายหนึ่งหญิงขี่ม้าออกมา หญิงสาวในชุดแดงรูปร่างโป่งบางชายหนุ่มค่อนข้างผอมกว่าบุรุษทั่วไปแต่ดูแข็งแกร่งอย่างประหลาดเหมือนสัตว์ร้ายที่ซุ่มตัวในความมืดเฝ้าอยู่ด้านหลังหญิงสาว แม้จะยังไม่เห็นหน้าตาของคนทั้งคู่แต่รัศมีความสูงส่งสง่างามยิ่งกว่าคนทั่วไปก็ฉายชัดภายใต้แสงจันทร์ในคืนนี้หญิงสาวกวาดตามองหาผู้เป็นหัวหน้าทหารเมื่อพบแล้วก็บังคับม้าตรงเข้าไปหา น้ำเสียงส่งอำนาจแห่งฐานะดังชัดเจน ข้าคือเหยียนหนิงต้องการพบจางเว่ยแม่ทัพปราบตะวันตก เหยียนหนิงหรือในกองฟังแล้วถึงกับอึ้งคนผู้นี้โอหังยิ่งนัก มีใครที่ไหนแนะนำตัวเช่นนี้ ทำเหมือนคนทั้งใต้ล่าต้องรู้จักชื่อนางกันหมดอย่างนั้นล่ะ ซ้ำยังบอกจะพบแม่ทัพของพวกเขาโดยการเรียกชื่อสกุลอีกด้วย นางยิ่งใหญ่มาจากไหนขณะที่หัวหน้าทหารกำลังจะหัวเราะใส่หน้าหญิงสาวก็พลันนึกบางอย่างขึ้นได้เสียก่อนเมื่อครู่นางบอกว่าตัวเองแซ่เหยียนแซ่เนี้ยแซ่ประจำราชวงศ์มิใช่หรือ แซ่เดียวกับหัวหน้าทหารใจดิ่งวูบรีบเพ่งมองหญิงสาวอีกครั้งทันที หญิงสาวในชุดสีแดง ดุจอาบย้อมด้วยโลหิต ใบหน้างดงามสะคลานตา ไฝสีแดงชาติกลางหว่างคิ้ว ดวงตาคมกล้าวาววับ ไม่รู้เพราะเหตุใด พอได้จ้องมองดวงตาคู่นี้แล้ว ก็พลันรู้สึกอยากจะลงไปคุกเข่าก้มหัวคำนับ รู้สึกว่าหญิงสาวผู้นี้สง่างาม สูงล้ำเกินจะกล่าว ท่านคือ เสียงของนายกองสั่นสะท้าน องค์หญิงคนอื่นเขาอาจไม่รู้จัก แต่องค์หญิงผู้เป็นหนังแก้วตาดวงใจของฮ่องเต้แห่งฉงเย่ เขาไม่อาจไม่รู้จัก องค์หญิงเหยียนหนิง องค์หญิงผู้ชอบสวมชุดสีแดง รูปร่างหน้าตางดงามสะคลานโฉม ล่ำลือกันว่างามล้ำยิ่งกว่าชิงเฟยผู้เป็นมารดาเสียอีก ลักษณะเด่นอีกอย่างคือมีไฝสีแดงชาติ อยู่กลางหว่างคิ้ว กล่าวกันว่าผู้ใดได้พบเห็นองค์หญิงเหยียนหนิง ล้วนต้องยอมสยบให้ทั้งนั้น หญิงสาวผู้นี้ก็งามล้ำ งามมาก ท่านคือองค์ องค์หญิงหรือ นายกองถามตะกุกตะกักปากคอสั่นไปหมด เหยียนหนิงพยักหน้าเล็กน้อย นายกองผันรู้สึกว่ารอบด้านหมุนคว้าง ในหูมีเสียงดังหึ่งหึ่ง ในหัวเหมือนมีดวงไฟกระพริบวิบวิบวับวับ นี่เป็นเรื่องจริงใช่หรือไม่ แก้วตาดวงใจของฮ่องเต้แห่งชงเย่มาอยู่ที่ชายแดน อยู่ตรงหน้าเขา นายกองอยากจะลงจากหลังม้าแล้ววิ่งไปมาสักหลายๆรอบ หยิกน้องตนเองแรงๆ ผ่านไปครู่หนึ่งกว่าสติของเขาจะคืนกลับ น้ำเสียงเปลี่ยนเป็นขึงขังนอบน้อม เชิญขอรับ คนชุดดำกลุ่มนี้บุกเข้าเขตค่ายทหารในยามวิกาล แอบอ้างชื่อองค์หญิงผู้สูงส่ง ไม่ว่าอย่างไรก็ต้องนำตัวกลับไปให้ท่านแม่ทัพแยกแยะ ถูกผิดเองแล้วกัน แต่ขอให้จริงด้วยเถิด เขาจะได้มีเรื่องอวดให้ทหารคนอื่นอิจฉาตาร้อนไปอีกนานๆ เนื่องจากจวงจูเยี่ยนยังไม่ได้บอก เรื่องที่เหยียนหนิงเปิดเผยฐานะแท้จริงแล้ว และจะให้ยืมทหารสามพันนายกับผู้ใด ฉู่ซือจึงคิดว่าเขาควรทำตัวเหมือนไม่เคยรู้ฐานะขององค์หญิงมาก่อน สีหน้าแววตาจึงแซงตื่นตระหนกตกใจอย่างที่สุด และเพราะกลัวว่าจะไม่แนบเนียนพอ จึงแซงทำท่าไม่เชื่อสิ่งที่ได้ยินเพิ่มอีก ถ้าฉู่ซือไม่มองมาเหยียนหนิงก็ยังพอสงบใจให้เย็นอยู่ได้ แต่พออีกฝ่ายมองมาด้วยสายตาเช่นนั้น เพลิงโทสะก็โหมกระหน่ำในใจอีกครั้ง ถึงขั้นนี้แล้วยังไม่เลิกเสแสร้งกันอีกนะ ดี ดีมาก มารยากันดีนักพวกเจ้าสีวี่ เหยียนหนิงถลึงตาใส่ฉู่สืออย่างดุร้าย สายตาบ่งบอกชัดเจนว่าอยากจะถลกหนังหัวเขาทั้งเป็น ฉู่สือตัวสั่นสะท้าน พอหันไปมองจวงจู่เยี่ยนก็เห็นสหายนั่งก้มหน้านิ่ง ท่าทางเจียมเนื้อเจียมตัวเหลือเกิน เกิดอะไรขึ้นกันแน่ ครั้นหันกลับมาก็พบสายตาคมดุของเหยียนหนิง ที่ยังคงจ้องมองมา น้ำเสียงเยียบเย็นเอ่ยถาม พวกเจ้าบอกจะไปส่งข้าถึงประตูค่ายทหารไม่ใช่หรือ ไปสิ สองคนนี้ช่างประหลาดนะ ใครก็ได้ช่วยบอกเขาทีว่าสองคนนี้เป็นอะไรกัน น่าเสียดายที่ไม่มีใครสนใจเสียงล่ำร้องในใจเขา ฉู่สืออยากจะควบม้าหนีไปเสียตอนนี้ แต่คนอื่นไม่มีใครรู้สึกถึงอันตรายหรือเรื่องร้ายเลย ต่างชักม้าตั้งแถวเข้าอารักขาองค์หญิง ด้วยท่าทางดีอกดีใจกันเหลือเกิน ฉู่สือได้แต่หวังว่าลางสังหรณ์ร้ายๆของตนจะผิดพลาดไป ด้านหน้าค่ายทหาร นายกองนำคนทั้งคณะ เดินทางมาถึงประตูค่ายในเวลาเพียงแค่ครึ่งก้านธูปเท่านั้น เนื่องจากรอบด้านล้วนเป็นป่าไม้ หากติดไฟขึ้นมาจะอันตรายมาก ดังนั้นกำแพงค่ายจึงสร้างไว้สูงมาก พอได้มามองในยามค่ำคืนมืดมิด ก็ดูคล้ายว่ากำแพงค่ายสูงเทียมฟ้า ตระหง่านทะมึน แค่มองก็รู้สึกได้ถึงความกดดันหนักหน่วง ประตูหน้าค่ายเปิดอยู่ ทหารยืนเรียงแถวเป็นระเบียบเฝ้าอยู่สองฟากประตู ตอนนี้ยามสาม อีกไม่นานก็จะฟ้าสว่างแล้ว ตามปกติแล้วช่วงเวลานี้ผู้คนจะง่วงงุน และลดความระมัดระวังตัวลง ทว่าทหารเวรทุกนายล้วนตื่นตัวสายตาคมกริบ เห็นได้ชัดว่าแม่ทัพปราบตะวันตกปกครองทหารได้ดี ตอนที่พวกเหยียนหนิงไปถึงนั้น ทหารหลายนายมายืนรออยู่นอกประตูแล้ว หนึ่งในนั้นดูสะดุดตานัก คนผู้นี้สูงแปดชื้อ ไม่สวมชุดเกราะสวมเพียงเสื้อธรรมดา เขามีกล้ามเนื้อแน่นตรึง กำยำล่ำสัน มองดูแล้วค่อนข้างหยาบกระด้าง หนวดเคราเต็มหน้า แม้หน้าตาจะมองเห็นไม่ชัด แต่แววตาดั่งเสือร้ายกับเจิดจ้าชัดเจน เหยียนหนิงมองประเมินทหารผู้องอาจเบื้องหน้าคู่หนึ่ง แล้วเอ่ยถามเสียงเรียบ ท่านคือแม่ทัพปราบตะวันตกจางเว่ยใช่หรือไม่ ใช่ ข้าจางเว่ยเหยียนหนิงสบประสานสายตาคู่นั้นแล้วเอ่ยตอบเสียงทรงอำนาจ ข้าคือเหยียนหนิง ชื่อเหยียนหนิงนั้นจางเว่ยย่อมรู้จักอยู่แล้ว ปัญหาคือพวกเขาไม่รู้มาก่อนว่าองค์หญิงจะมา หากหญิงสาวผู้นี้เป็นองค์หญิงที่เป็นแก้วตาดวงใจของฮ่องเต้จริง เรื่องนี้คงตึงมือนัก ไม่ว่าองค์หญิงจะหลบหนีมาเอง หรือได้รับมอบหมายจากฮ่องเต้ หากเกิดอะไรขึ้นกับนาง พวกเขาก็มิอาจพ้นผิดไปได้ ในใจจางเว่ยเชื่อว่าหญิงสาวผู้นี้คือองค์หญิงเหยียนหนิงไปแล้วเจ็ดส่วน ไม่ใช่เพราะชุดสีแดง ไม่ใช่เพราะไฟสีแดงชาติ แต่เพราะความสง่างามที่ชายชัด ไอความสูงส่งรอบตัวนั่นไม่ใช่สิ่งที่ผู้ใดจะมีได้ง่ายๆทว่าแม้ในใจจะเชื่อ แต่เรื่องนี้ไม่สามารถยอมรับได้โดยง่าย จางเว่ยจึงเอ่ยถามเสียงขรึม ท่านมีหลักฐานใดมายืนยันฐานะองค์หญิงที่กล่าวอ้างหรือ เหยียนหนิงฟังแล้วในใจก็ชื่นชมแม่ทัพผู้นี้ยิ่งนัก ค่ายทหารไม่ใช่สถานที่ที่จะให้ใครเข้าออกได้ตามสบาย การที่จางเว่ยต้องการสิ่งยืนยันฐานะของนาง เป็นการกระทำที่ถูกต้องที่สุดแล้ว หญิงสาวลงจากหลังม้าแล้วปลดจี้จากสายสร้อยออกมาถือไว้อย่างทนุถนอม จากนั้นจึงยื่นไปตรงหน้าจางเว่ย สิ่งนี้เพียงพอที่จะยืนยันสถานะข้าได้หรือไม่ จวงจู่เยี่ยนกับฉู่ซือล้วนไม่รู้ความลับของจี้หยกนี้ เกรงว่าถ้าแม่ทัพชายแดนผู้นี้ไม่รู้จักของประจำตัวองค์หญิง ถ้าเขาไม่ยอมรับสถานะองค์หญิงขึ้นมา พวกเขาจะทำอย่างไรดีเล่าความจริงพิสูจน์ว่าทั้งคู่กังวลมากไปเอง พอจางเว่ยรับจี้หยกสีเลือดมาพลิกดูอย่างถี่ถ้วน หยกสีสดงดงามผิวเรียบรื่น ครั้นมองเห็นตัวอักษรเยี่ยนที่สลักไว้ชัดเจน ท่านแม่ทัพก็รีบประคองหยกไว้สูงเหนือศีรษะ ส่งคืนสู่มือหญิงสาวอย่างนอบน้อม พออีกฝ่ายรับคืนไป จางเว่ยก็เตรียมจะคุกเข่าทำความเคารพทันที แม่ทัพปราบตะวันตกเป็นขุนนางยศชั้นสอง เมื่อได้พบองค์หญิงย่อมต้องคุกเข่าทำความเคารพ เหยียนหนิงร้อยจี้กลับคืนเข้าสายสร้อย แล้วรีบยื่นมือไปจับข้อมือแม่ทัพไว้ ไม่ต้องมากพิธีเข้าไปคุยข้างในเถิด จางเว่ยถึงกับตกตะลึงกับแรงจับที่ข้อมือ สำหรับทหารย่อมรับแรงแค่นี้ได้อยู่แล้ว แต่สำหรับหญิงคนหนึ่งมันออกจะเกินตัวไปสักหน่อย ได้ยินมานานแล้ว องค์หญิงเหยียนหนิงไม่เพียงได้รับความรักจากฮ่องเต้ ท่านแม่ทัพซูและอัครเสนาบดีโล ก็ล้วนรักใคร่นางยิ่งนัก องค์หญิง คุณหนูจวนแม่ทัพกับคุณหนูจวนอัครเสนาบดี ทั้งสามล้วนมีวรยุทธ์สูงส่ง เมื่อก่อนเขาก็ไม่ค่อยเชื่อ พอได้เจอในวันนี้จึงได้กระจ่างแก่ใจว่าสมตามคำร่ำลือจริงๆ จางเว่ยไม่รู้ว่าเหยียนหนิงมีแรงแขนมหาศาลมาตั้งแต่เด็กแล้ว คิดว่านางคงฝึกฝนวรยุทธ์จนถึงขั้นสูงสุดถึงได้มีกำลังขนาดนี้ อดนับถือในใจไม่ได้ แม้เขาจะไม่ได้คุกเข่าทำความเคารพ แต่ก็ยังกล่าวอย่างนอบน้อม เชิญองค์หญิงเสด็จ พอได้ยินคำกล่าวของแม่ทัพ เหล่าทหารที่อยู่รายล้อมบริเวณ ประตูหน้าค่ายก็ตาโตค้าง หญิงผู้นี้ใช่องค์หญิงจริงหรือนี่ เหล่าทหารชั้นผู้น้อยแม้จะไม่รู้ระเบียบในราชสำนักแต่ก็รู้วินัยทหารดี จึงไม่มีผู้ใดขยับตัวไม่กล้าส่งเสียงฮือฮา แต่ดวงตาทุกคู่จ้องมองเหยียนหนิงด้วยความตื่นตะลึงตาไม่กระพริบ เหยียนหนิงยิ้มน้อยๆ ไม่ได้ตกใจกับท่าทีของทหารเลย ซ้ำยังพยักหน้าให้พวกเขาอีกด้วย ครั้นเดินไปได้สองก้าวก็หยุดฝีเท้า แล้วชายตามองพวกจวงจู่เยี่ยน น้ำเสียงเย็นชาพลันออกคำสั่ง คุมตัวพวกเขาเข้าไปในค่ายทั้งหมด จวงจูเยี่ยนตกใจเพียงครู่เดียวก็คืนสติอย่างรวดเร็วแต่คนอื่นที่เหลือล้วนอยู่ในสภาพใบกิน รวมทั้งจางเว่ย เอาล่ะค่ะเพื่อนๆค่ะ เดี๋ยวเราไปลุ้นกันต่อนะคะ ว่าจวงจูเยี่ยนจะได้ทหารนะคะ สามพัน นายไปช่วยหรือเปล่าในการเดินทางกลับซีวีค่ะ แล้วก็นางเอกของเราตอนนี้โกรธพระเอกอยู่นะคะ จะถึงยังไง จะโกรธถึงเมื่อไหร่อะไรยังไง แล้วตอนซีวีตอนนี้ก็กำลังยุ่งเลยนะคะ เดี๋ยวบัลลังก์จะหายไปหรือเปล่า พระเอกของพวกเราจะไปทันไหมนะคะ เดี๋ยวไปลุ้นกันต่อใน episode หน้าค่ะ สวัสดี